เรื่อง ตำนานปู่โสมเฝ้าทรัพย์เสียก่อนนะครับ ตำนานปู่โสมเฝ้าทรัพย์ กรุงศรีอยุธยา อดีตราชธานีอันยิ่งใหญ่ของไทย ครั้งที่บ้านเมืองยังสงบอาณาประชาราษฎร์ล้วนมีชีวิตที่สุขสบาย ขุนนางขุนศึกพ่อค้าและชาวบ้านทั้งหลาย ยิ้มย่องผ่องใส มีชีวิตรุ่งเรืองถึงขีดสุด จึงต่างเก็บหอมรอมริบและก็สะสมแก้วแหวนเงินทองมีค่าไว้มากมาย จนกระทั่งเกิดสงครามถึงคราวพ่ายแพ้แก่พม่า กรุงศรีอยุธยาก็ต้องล่มสลาย ผู้คนและเหล่าทหารช้างม้าวัว ถูกฆ่าตายกลาดเกลื่อน สมบัติมากมายที่สะสมกันไว้จึงถูกซุกซ่อนฝังไว้ตามจุดต่างๆ ขุนนางคหบดีและก็เจ้านายบางพระองค์ นอกจากจะฝังสมบัติไว้แล้วยังถึงกับฆ่าบริวารหรือทหารของตน ให้ตายโหงอยู่ตรงที่ฝังสมบัติ เพราะหวังจะให้วิญญาณของผู้ตายกลายเป็นผี ปู่โสมเฝ้าทรัพย์สมบัติของตนก็มี เมืองกรุงเก่าอยุธยานับแต่อดีตถึงปัจจุบันขึ้นชื่อลือชานักในเรื่องของวิญญาณ ที่มักมากมักมาปรากฏตามสถานที่โบราณต่างๆหลายเรื่องน่ากลัว หลายเรื่องฟังและน่าตื่นเต้นดี และก็ทุกเรื่องทุกเรื่องล้วนเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริง ดังเรื่องที่กระผมจะเล่าต่อไปนี้ครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เล่าที่เกิดขึ้นจริงในอดีตเกี่ยวกับ ลายแทงสมบัติ บ่งบอกจุดที่ซ่อนของขุมทรัพย์มากมาย ภายในอาณาบริเวณอาณาจักรกรุงศรีอยุธยา ลายแทงนั้นบอกว่าพระนครศรีอยุธยา มีสมบัติโบราณถูกฝังเอาไว้ถึงสามร้อยสามแห่ง โดยเฉพาะที่วัดกุฏิดาว มีขุมทรัพย์ฝังอยู่ถึงสิบหกแห่ง ลายแทงขุมทรัพย์มีค่ามหาศาลนี้ ผู้ที่ได้ครอบครองไว้เป็นเจ้าของเจ้านายระดับพระองค์พระเจ้าพระองค์หนึ่ง การได้มาของลายแทงนี้ไม่ทราบชัดว่าท่านได้มาอย่างไร จากใคร แต่พิสูจน์ได้แน่ชัดว่า ต้องมีทรัพย์มีค่าฝังอยู่ใต้ดินจริงๆเพราะพระองค์เจ้าพระองค์นี้ กับพระสหายชาวต่างประเทศ ได้นำเอาเครื่อง ไม้ detector ซึ่งเป็นเครื่องสำรวจหาวัตถุธาตุ มาสำรวจตรวจตราดูและก็ปรากฏว่า เครื่องมือดังกล่าวนี้ระบุว่า จุดที่ตรวจค้นมีสมบัติล้ำค่าถูกฝังอยู่ใต้ดินจริงๆ วัดกุฏิดาวเป็นวัดร้างที่มีร่องรอยว่าเคยเป็นวัดที่ใหญ่โตสวยงามในสมัยอยุธยา ในลายแทงขุมทรัพย์บอกว่าที่วัดแห่งนี้มีสมบัติล้ำค่า ถูกฝังไว้รอบอุโบสถถึงสิบหกแห่ง ดังนั้นพระองค์เจ้าพระองค์นี้และก็พระสหายหลายคน จึงได้ทำเรื่องเสนอต่อกรมศิลปากร ขออนุมัติดำเนินการขุดค้นหาขุมทรัพย์ดังกล่าว โดยขอแบ่งทรัพย์ที่ขุดขึ้นได้เพียง สิบเปอร์เซ็นต์ และอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะมอบให้เป็นสิทธิ เป็นสิทธิของกรมศิลปากร เมื่อกรมศิลปากรอนุมัติท่านจึงเริ่มดำเนินการขุดค้นที่วัดกุฏิดาวเป็นแห่งแรก ในปี สองพันห้าร้อยสาม น่าประหลาดที่การขุดสมบัติที่วัดกุฏิดาว เมื่อขุดลงไปตรงจุดที่ลายแทงระบุว่ามีสมบัติซ่อนอยู่ กลับไม่พบสิ่งใดเลยแม้แต่ชิ้นเดียว ทั้งที่ก่อนก่อนลงมือขุดได้ใช้เครื่องไม้ดีแท็กไม้ detector ตรวจสอบดูก่อนแล้ว เครื่องก็ส่งสัญญาณว่ามีสิ่งมีค่าฝังอยู่แน่นอน แต่พอขุดลงไปกลับไม่มีอะไรเลย การขุดหาสมบัติโบราณ ที่วัดกุฏิดาวในครั้งนั้น นอกจากจะพบความผิดหวังและพระองค์เจ้า และพระสหายยังพบกับเหตุการณ์อัศจรรย์ที่น่ากลัวอีกหลายอย่าง นั่นก็คือท่านและพระสหาย เห็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์ มาปรากฏต่อหน้าต่อตากลางวันแสกๆเป็นร่างของนักรบไทยโบราณ ร่างใหญ่โตแต่ไร้หัว นอกจากนี้ภายในวังของท่าน ก็ยังมีเสียงคล้ายคนขุดดินตลอดเวลา เสียงนั้นดังชัดเจนได้ยินกันหลายคน เหตุการณ์น่ากลัวที่เกิดขึ้น ทำให้พระองค์ต้อง เชิญอาจารย์ที่นั่งทางในเก่งๆมาช่วยดู อาจารย์ท่านนั้นก็บอกว่า วิญญาณที่ปรากฏเป็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์ เขาเป็นเจ้าของสมบัตินั้น และโกรธแค้นมากที่เจ้านายพระองค์นี้ มาทำการขุดค้นสมบัติของเขา จึงมาสำแดงกายให้เห็น ทั้งยังสาปแช่งพวกที่มาขุดสมบัติของเขาทุกคน คำสาปแช่งนั้นต่อมาก็เป็นจริง เพราะพระสหายคนหนึ่งที่ร่วมทีมขุดสมบัติท่าน ได้เสียชีวิตกระทันหัน ทั้งทั้งที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ทุกอย่าง ส่วนพระ สหายอีกคนก็หายสาบสูญไป โดยไม่ทราบชะตากรรม ส่วนตัวท่านเองทำธุรกิจอะไรก็ขาดทุน ขุมทรัพย์โบราณที่วัดกุฏิดาวปัจจุบันก็ยังคงอยู่ที่เดิม เพราะยังไม่มีใครกล้าหาญไปขุดค้น เพราะเกรงว่าวิญญาณที่ยังคงวนเวียนเฝ้าสมบัติ จะมาหลอกหลอนและสาปแช่ง ที่วัดกุฏิดาวเป็นวัดเล็กๆป้ายชื่อวัดไม่มีบอก ต้องอาศัยถามจากชาวบ้านแถวใกล้วัดกุฏิดาว ก็ยังมีวัดใกล้เคียงหลายวัดครับรวมถึงวัดมเหยง ซึ่งขึ้นชื่อว่าผีดุ อีกวัดหนึ่ง วัดมเหยงนี่เคยเป็นวัดร้างปัจจุบันเหลือเพียงซากปรักหักพังของอุโบสถ ซึ่งกระเทาะหลุดร่อน เหลือแต่อิฐแดงๆแต่ก็ยังมีเค้าโครงให้เห็นว่าเคยเป็นศาสนสถานที่สวยงามในอดีต วัดมเหยงแห่งนี้เคยมีผู้เล่าให้ฟังว่ามีคนเคยได้ยินเสียงสวดมนต์ ในท่วงทำนองอันไพเราะดังแว่วมาจากอุโบสถ เสียงสวดนั้นดังพร้อมเพรียงกันเป็นหมู่คณะ สวดช้าแล้วก็เยือกเย็น ทำนองสวดไม่เหมือนปัจจุบัน และจะดังขึ้นในเวลาเช้าตรู่ ซึ่งพอเดินไปดูที่ต้นเสียงกลับไม่มีใครเลย แล้ว แล้วเสียงนั้นมันมาจากไหน ก็ยังเป็นปริศนามาจนทุกวันนี้ คำว่าปู่โสมนี่ได้ยินมาบ่อยๆที่เรียกว่าปู่นี้คงจะเพราะ มักมาเป็นรูปอย่างคนเฒ่าคนแก่ คงเป็นชายที่ส่วนมากจึงได้เรียกว่าปู่ ไม่เคยได้ยินว่ามีย่าโสมที่ไหน ส่วนคำว่าโสมนั้นก็คงเป็นคำโบราณแปลว่าอะไรไม่แน่ใจ โดยรวมปู่โสม ก็เป็นผีชนิดหนึ่ง เชื่อว่ามีหน้าที่คอยเฝ้าสมบัติต่างๆที่คนโบราณเขาแอบเอาไว้ ตามถ้ำหรือกรุสมบัติ ที่จริงเรื่องปู่โสมนี่เป็นเรื่องที่ดูยังคาบเกี่ยวกับวิชามาร วิชา อมารยาศาสตร์ ฝังอาถรรพ์ อยู่มาก ในที่นี้ก็เป็นการกล่าวถึงแต่คติเรื่องผีจึงขอคัดเอาแต่คติที่ดู จะเกี่ยวเกี่ยวกับผีผีสางสางสักกันหน่อย การอุบัติของปู่โสมนี้อาจแยกเป็นสองอย่าง สองอย่างหลักๆก็คือเกิดจากอำนาจทางมารยาศาสตร์ ผู้ผูกขึ้นมาให้เป็นตัวเป็นตน คงคล้ายๆกับการผูกหุ่นพยนต์กับอีกอย่างหนึ่งก็คือ เกิดจากคนตายคือผี ตามความเข้าใจของคนทั่วไปซึ่งอย่างหลังนี้ ดูจะเกี่ยวกับปู่โสมที่เรากำลังกล่าวถึงกันอยู่หน่อย ปู่โสมที่เกิดจากอำนาจคนตายนี่ก็ยังแยกแยะ แยกออกเป็นแบบแบบก็คืออีกแบบ ก็คือเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติตามธรรมชาติกับ เขาทำให้เกิด อย่างแรกที่ว่าเกิดกันตามธรรมชาตินี้ก็คือ เกิดจากคนที่เป็นเจ้าสมบัติเมื่อตายลงจิตยังคง หลงยึดมั่นในสมบัตินั้น เลยทำให้ไม่ได้ไปเกิด กลายเป็นผีเฝ้าสมบัติ เรื่องอย่างนี้ ได้ยินกันบ่อยๆไป เช่นเคยได้ยินว่า มีนักเล่นของเก่าไปหาซื้อเตียงโบราณมา พอจะเอาเตียงมานอนเข้าจริงๆก็โดนเจ้าของเตียงหรือผี มาเล่นงานตั้งแต่คืนแรก อย่างนี้ก็คงเป็นเพราะวิญญาณยังคงหวงเตียงนั่นอยู่เลย ไม่อยากให้ใครมาเกาะแกะ ฟังดูอาจจะตลกดี แต่เตียงเก่าๆยังหวงอะไรกันนักหนา แต่มาคิดดู เรื่องการหวงข้าวของนี้เป็นอัตตาที่เข้มข้นอย่างหนึ่ง เช่นของของเราก็ไม่อยากให้ใครมาแอบใช้ คนรักของเราเราก็ไม่อยากให้ใครมาเกาะแกะ แต่อย่างนี้ ยังดูไกลจากผีปู่โสมของเราอยู่สักกันหน่อย การเกิดผีปู่โสมอีกอย่างหนึ่ง นั่นก็คือเป็นการกระทำให้เกิด คือเจ้าตัว ไม่ได้อยากเกิดเป็นปู่โสม แต่มีใครบางคนทำให้เป็น ไม่ว่าเจ้าตัวจะเต็มใจหรือไม่ก็ตาม อย่างนี้นี่เอง จึงเป็นผีปู่โสมเฝ้าทรัพย์ของแท้ เรื่องเอาคนมาฆ่าและก็ตรึงวิญญาณให้เฝ้าสมบัตินี้ มักได้ยินบ่อยๆเป็นความเชื่อของลัทธิมายาศาสตร์